ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอเพลงอุทยานดอกไม้อีกเพลงหนึ่งนะคะ โอ้ย
แม่ แม่น้องๆนะ
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอ ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนักวันตั้งตารอ อกสาวหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ จะรอเธอเหมือนสายทั่ว น้องอายคนนั้น คนช้ากันมาไป ชาวบ้านอยากให้ หัวใจของ หางเครื่องกับนี้นะคะตอนเพิ่นคือทอดสมัยเพิ่นเป็นหางเครื่องหมอลำเล่นออกฉากกับนี้ เอาล่องมาแหละล่องมาแหละ แต่ข้าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม โอ้ย สมัยเพิ่นเป็นหางเครื่องหมอลำมันเอียงก่อนต่อยแข้งข้างโอ้ย ว่าเป็นสิได้พาไป รับความของ บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกสาวหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ กลัวจะรอเธอเหมือนสายทั่ว น้อง แสดงมายังอยู่ในสายเลือดเลย
ที่ออกคือ หมายเลข20น้องโฟกัส โอ้
น้องโฟกัส
ไหนล่ะ ไหนน้องโฟกัสที่ไหนล่ะ
นี่
นั่นนั่นนั่น เบอร์20น้องโฟกัส มอบรางวัลมอบรางวัล
ให้คุณตาค่ะ
ไหนลงคนนี้เลย
โอ้ย ร้านประกาศของความนั้นเลยนะ
แล้วกันว่าเอาของกูก็ ไม่ว่าเนาะ
ใครตัวบ่ให้เอาขึ้น
นี่แหละเจ้าของให้ผู้อื่นไหม
นี่หนูมาจับจับลูกจับ
มาจับ อย่าจับออกไหมลูกจับออกไหมจับออกไหม
จับเลยค่ะไอ้หยิบมาหนึ่งโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
จับออกไหม โอ้หยิบเอากำมือมาหลวดเอาเดียวกันเลย
มาให้ยายมาให้ยาย
เห็นไหม
โทรศัพท์ไป โอ้ยยายบ่เบิ่งดอกค่ะ
อยู่ในกำมีบ่นั่น บ่มี เอาอยู่ เจ้าจังไหนมันไม่ใช่ของขวัญเนาะกระดาษดีๆแต่ว่าเอาหรอก ที่คือ
เบอร์ 10
น้องกัปตันน้องกัปตัน เบอร์10น้องกัปตันครับน้องกัปตัน
อันบักใหญ่เลย
ไม่ โอ้ เอาเมียบ้านว่าหมดดอกไอ้หลานได้บักใหญ่เลยว่าขันน้อยๆอันนี้ได้บักใหญ่เลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ยางใหญ่ยางใหญ่บ่เอา
เอามาไทยเดี๋ยวจะเปิ้ล
บ่เอาบ่สนว่ะบ่สนว่ะ มันบ่สนเลย ปีหน้ามาไหมปีหน้าหันแท้เนาะ ปีหน้าเก่งป่ะเนี่ย
เอาน้องกัปตั
น้องกัปตันน้องกัปตันอยู่ไหนน่ะ
น มานี่น้องกัปตันไง
โอ้ เพิ่นจีของคนแล้วโอ้ย ได้ของแม่ไปจีแล้ว
เอาเปิดเลยเปิดเลยค่ะ
หมายเลขที่ออก คือ
22
22น้องบิ๊กบอส บิ๊กบอสน้องบิ๊กบอส
อ๋อนี่ไงบิ๊กบอส
22 น้องบิ๊กบอส
บิ๊กบอสให้มอบให้แม่ยุ้ยเลยโอ้เก่งจังเลย
โอเค แล้วก่อนแล้วก็ว่าสนไผ่ดิ สาวอย่างเดียว จับ
แล้วก็เรียนมาดโยบัดต่อไปแล้วไม่ได้สนชาวโลกเลยแล้วเต้นอยู่ผู้เดียว
อ้าว
เอาลูก
รับกระลาเอาไหมวะเนี่ยเอานั่นไหนเพิ่นเดี๋ยวเอาไหมวะเนี่ย
เก่งจังเลยเอาจับ
ยัดเต่าเต่าเด้อเอาแม่บ้านว่าได้นี่ หมายเลข
30เก่งจังเล
30
ย ยังเนาะลูกไป
คุณแม่จงรักไปแล้วมันน่ะ ของคุณแม่จงรักเลย
เอา คือกินจอดแผ่เสด็จ
หมายเลข 30
เอากับคุณยายลูกเอากับคุณยาย
คือว่าได้ขนมมันว่าเบื้องหน้านี่เบื้องหน้าเขาคือนี่ว่าได้ขนมมันน่ะ เอาไปอย่างน้อเพิ่นว่า
ขอบคุณครับ กระต้าไปอีแม่เก็บเห็ด
เอาไป ครับ
ของเจ้าของก็จับสิคุณนาย
จับให้จับให้
แจกอยู่ค่ะ
หมายเลข
3 4
อ้าว 3 4เพลงมา
ผู้ใดล่ะ
ใหาซื้อกัน นี่ได้เต้นอย่างเดียวเนาะพ่อใหญ่ก้อนมาพ่อใหญ่ก้อนครับ
เอา พ่อใหญ่ก้อน พ่อใหญ่ก้อนค่ะเรียนเชิญค่ะไปอยู่ไกลโพ้นมันเหนียวนอน
มามอบรางวัลครับมาจับสลากต่อ มาจับรางวัลต่อพ่อใหญ่ก้อน
วันนี้บริพอได้ของแท้
ของแท้ถุงพลาสติก
เบิ่งรถให้แล้วเนี่ย เอาอย่าเป็นมาไหมล่ะ เพลงกับเขาจังหวะดีดี ย่างย่างก็คือเขาจังหวะเพลงหมูเอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
เอามอบรางวัลให้เพิ่น
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนแล้ววัน
ตั้งหลักเอามอบรางวัลให้เพิ่น
เอามอบรางวัลให้คุณนายจงรักค่ะ
เอา มอบ
เบิ่งกล้องไหนพอ
โอเคไปรับมาดิ
ก่อนปีนี้เราก็เป็น
จกไปจก
เราหอมแน่ปีเนี่ย
พี่นางอมก็นี่
ไม่บอ
<laughs> อ้าวจับมันจกมาดิจกเอาอันนึง
จับได้พอ
ใกล้จะหมดแล้วใกล้หมดแล้ว
เอาคือวางสันผู้ว่าท่านได้จับสิได้หยัง
ใกล้หมดแล้ว
เศร้าหาค่ะ
หมายเลข 25 แม่ฤทธิ์บุญคำ
25 นะคะ
แม่ฤทธิ์มาว่ามันนี่ แม่ยายฤทธิ์
ไม่เอาของยายฤทธิ์มามอบก่อน
มอบของยายฤทธิ์แล้วก็มาจับของยายฤทธิ์ต่อ
มาลูกมา โอ้ยหนูเก่งจังเลย
เอามอบให้ตาก้อนนะลูกเอามอบให้ตาก้อน
อันนี้ตัวแทนไม่ยายฤทธิ์เอาแล้วว่าเราสีใดได้หนิแล้วว่าได้มามอบได้มั้งคะเนี่ย
มอบให้ตาก้อนลูก
ให้คุณตาลูกให้คุณตา
โอเค เอาหนูจับ
ถ้าว่าเราสีใดย่างปั่นเลยนะเนี่ย
เอาไปเลยเมียบ้าน
ให้หนูจับให้หนูจับ
ยกเข้าไป คนไหมเล่าไหม ปรากฏว่าได้หมายเลข อันมึงหมายเลขไหนกัน
หมายเลข2เก่งจังเลยหมายเลข1ค่ะ
เอาคุณแม่ปานีมามอบ
ได้แหละยุย นี่เหรอ อันนี้3นะลูกอันนี้2ใช่ไหม นี่1
ได้มอบให้ น้องกล้อมาคนต่อไป
โอ้ยเก่งจังเลยคุณแม่เดี๋ยวมึงกองน้ำแน่ค่ะ
นี่
โอ้ยบางหลานข่อยพ่อใจ
นี่เชิญครับเรียบร้อยอ้าว
ให้หลานค่ะ เก่งจังเลยอ่อนคุณแม่นี่อย่าเพิ่งไปค่ะมา อ๋อจับแล้วโอเคค่ะ
ครับแล้ว คนต่อไปลำดับที่3มันแม่แพงศรีโรงเรียนราชแม่แพงศรีมา หมายเลข
หมายเลขยังก่อน อ๋อคุณสิมาเอาของขวัญพี่กับน้อง
หมายเลข 6
ของพยาบาลนี่แหละค่ะ
ของผู้ใหญ่บ้านครับของผู้ใหญ่ดาวครับ เนี่ยเอาให้ไปมอบให้กันเยี่ยมกัน ขอบคุณครับ อ้าว
ต่อเลยค่ะเฮา
ต่อ ยาวต่อไปนะครับ หมายเลขที่ออกคือ
โอ้ยว่าเอาแต่
เอาเต่าจีหมายเลขที่4แล้วเต่า หมายเลข40 40 40น้องผู้ใดเนาะ
40ฝั่งโน้นไหม
โอ้ ได้เนี้ยมักได้เปิดเบิ้งแล้วรักเปิดเบิ้งของเพิ่น
ไม่อ่ะ
นี่ละ
ไม่หยังเนาะ
ได้ของแม่ยี่อูนะครับแม่อูแม่มะไรโคตรดาอ้าวใครจะเป็นคนมอบครับ
อ๋อ
ผู้ใดจะมอบไปแล้วว่าสร้างไว้แล้ว
มาน้องเบส
น้องเบส
ค่ะ
นี่นั่นนี่มันผ่าข้ามสองชิ้นราคาอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทครับ เปิดเบิ้งแล้วมันเอามาให้บุญละ
โอ้ยอยากรู้อยากรู้โอ้ย ไม่ยังอ่ะ อ๋อผ้าสวยค่ะผ้าเอาคุ้มไรค่ะโอ้ยเราว่าพยาบาลมาก
คุ้มไร เนี่ยมักได้เนี่ยมัก
เอาได้หอดสองผืนติ
สองผืน
โอ้
สองชิ้นครับ
ขอบคุณค่ะ น้องเบสจับไป
แต่ว่ากระเป๋าแล้วเดี๋ยวขึ้นนี่
อ๋อ กระเป๋าเราเดี๋ยวขึ้น
ผู้ช่วยอยากได้ ของด้านในแพงกว่ากระเป๋าอีก จับให้มันใหญ่อูนะครับ หมายเลขที่ออกคือ
41ค่ะ
41น้องแค่น้องแค่ น้องแค่นะน้องน้อง
ว่า
แค่น้องแค่
ให้พี่เบสไปซักผ้านะ
ไม่ใช่อูไปซักผ้านะครับ
ตีโอ้ไม่ยี่อูของไม่ยี่อูโอ้ย
โอเค
แกมองกล้องบ่มองบ่มาเบิ่งยาได้ยาสวยแล้ว
จับ ไม่ จะลูกหลานไหนเนาะ หมายเลขที่ออกคือ
43
ฟัง
43
ขึ้นไว้งวดหน้าไปซื้อเลขก็ ขึ้นไว้ว่าได้ของตัวของเย็นนรงค์กันเนาะกันนะ หมายเลข43คือผู้ช่วยณรงค์ธรรมสาร
เราไปใส่
มาแล้วไปใส่อีกแล้วมันไม่ใช่นะ โอ้สีมอบว่านี่เขาไม่ได้มอบป่ะ
ยุ้ยมอบเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มอบไปได้มาแล้วว่ามอบว่าได้หอดย่ามเพิ่นหาว่าได้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวจับให้เราเนี่ยจับให้
เจ้าจับโลดยุ้ย
ผู้ช่วยนรงค์เนาะ เป็นพยานนำกันเด้อเพิ่นบ่อยู่เราได้อีหยังนี่หาเจอเราได้เตาก็เลยบอกต้องเตา ว่าของไงไหมหมายเลข
อย่าบอกด้วยว่าเตาอีหลีอ่ะ
เดี๋ยวหาพวกกัน อยู่ต้นๆนี่นะ หมายเลขเอาหมายเลขหยังนั่น อ๋อว่างหันแล้วว่างหันแล้วว่างหันแล้ว
หมายเลข 3
เรามามอบแล้วจับความบ่แม่นเด้อ
ผู้ใด
โอ้เรามามอบคือ เราหลักจับกอง อ๋อเรามาจับอยู่วันนั้นมามอบ โอเคอ้าวแม่แพงสีครับมามอบครับบัดนี้ ว่างหันมาว่างหันว่างหันมาจก
แมน
บัดนี้มามอบ
แมนค่ะ
กันนอกรอบแล้วก็จะไปต่อไปบัดนี้เนาะ
อันนี้ ให้อีฝ่ามอบให้ผู้ช่วยณรงค์ค่ะ เอ็มหันหน้ามา
หมายเลข
32
32
32ค่ะ
แม่บุญมีแผงกัน
โอ้ยคุณยายแล้วหนังตาเรามาตะเวน
มามอบ มาเจอเบ้นนี่เดี๋ยวรุ่นมูเอามอบให้ลูกหลานบัดนี้เอากล้องนี่มอบให้ มอบให้หลานแล้วกัน ทักจ้อยก็จะได้จับของเจ้าของบัดนี้ เฮ้อ้าว เอาไป ย้ายจบกัน จบกันจบกันน่าได้รางวัลที่บ้านน้ำน่าจะได้เต่าไง มันเดี๋ยวได้เต่าได้บ้านนี่มันเหลือกี่มัดอ่ะ เดี๋ยวได้เต่า หมายเลขที่ออก38คุณ ยังไงปุยเดียว ปุย สากรร้านค้าอ๋อปุยสากรบ้านใต้เนาะครับมอบ ที่ใต้
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืนน้องได้ยืนสะอื้นจนใจเจือนหนาวคักแท้นอ
อันนี้
บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมา
โอเค นะครับ เพราะงั้นแม่ค้ามาเหมือนอาจกเลยมันจะฟ้องไป หมายเลขที่ออกคือ หมายเลข5ผู้ใดหมายเลข5ยกมือขึ้น แม่ศรีพันธ์ ราชปัญญามามอบ ว่ากันมาจบกันนี่มามอบกัน กันนอกรอบไปอีกแล้วเอาพูดต่อไปไปเนาะมานี่ครับ จบแล้วครับนอกรอบ ต่อไป มาเจ้าของเก่ามาจบของเจ้าของไปเลย ไป มาจบ วันวุฒิปุริสา วันวุฒิปุริสา มาจบมาเก่า <laughs> จบสองเดียวเลยสองเดียวก็เอาขึ้นเยอะบ้านเลยเนาะไม่ได้เพื่อนหรอก หมายเลขที่หกคือ หมายเลข9น้องนาวี ยก ผู้ใดเอานาวีมา <laughs> เมียบ้านไปรถเทียมมารถ รางวัลใหญ่กำลังจะออกอีกแล้วนะครับท่าน เป็นไปได้ไหมหมายเลขที่ออกคือ หมายเลข1 ยกให้น้อยๆมาเร็ว ของแท้ หนักสมชื่อ ไปครับสองคนผู้ใดมาเดี๋ยวนะหาคนก่อน เดี๋ยวน้องไฟใสนี่จับไป น้องไฟใส อะไรจับเนาะเอามาเอามา น้องไฟใสออกมาลูก เมียนเดี๋ยว3-4 คน หมายเลข29นะครับ29ชื่อ แม่เพชรจรัสสิริโอ้จำชื่อเจ้าของจำหมายเลขเจ้าของได้ครับ เอากินจนฟันหลอมาเนี่ยนี่ขนมว่าไงกินจนฟันหลอเลยมาดิ เอาจับต่อ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน เดี๋ยวสองอันดิ33แม่ของแม่บุญมี แม่บุญมีมามอบอ่ะ